ไอสัตว์
เดี๋ยวกูแจกก่อนก็เลยมา
มา
เลขอะไรเลขอะไร
ผมเลข521ครับ เฮ้ย50,000เว้ยอาจจะไปของพ่อเนาะมา
348ครับ
เอ้ยมาแถวนี้ต่อเราต่อไปเราแถวนี้
ฮะแถวนี้อะไร
348ใช่ปะ
ใช่ครับ348ครับ
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย ฮาตาลี เราระวังเรื่องการบัฟหน่อยนะ
ไม่ผมไม่ได้บัฟเลยพี่
ไม่แถวนี้ต่อ
มันมีอาสาที่บางคนเขาบัฟอ่ะระวัง
อ๋อ
ZK เขานั่นมา
อ๋อแล้วเขาคิดว่าผมบัฟถูกไหม
เหมือนเขาจะเซตยอเราอยู่
เฮ้ยเรามีแถวนึงนะ
ไม่เขามาบอกคนในแก๊งผมบอกอยู่อะ
เอาดีพี่
ผมเลยบอกว่าผมยังไม่ได้พูดเลยผมแค่บอกว่าตายนะคนนี้ตายคนนี้ตายนะ
เลขอะไรเลขอะไร
มึงวอล
142ครับ
มี2แถวครับวันนี้มี2แถวนะครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
แต่ไม่มี
มาแถว2แถว2
ไม่มีปากเสียง
ได้ครับ
ต่อเลยต่อเลยมี2แถว ไอ้คนแจกมานี่นะครับคนแจก
280พี่280
อย่าหลอกคนหิวนะครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยคนแจก
ก่อคาเพน
757ครับ
มาทุกท่านเดี๋ยว
โอ้ คุ้ม
โอเคครับเดี๋ยวไปรับโบนัสครับ
อิ่มแล้ว
มึงโดนหักโบนัส 50%
สวยพี่สวย
ไม่อ่ะ ผมอยู่ทั้งวันเลยนะวันนี้
แล้วหรือ
พี่ใครบะพี่ใครบะหนีไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณครับ
672พี่
672
อย่า
ครับ
ตัวเต็งเหลือกี่ใบพี่เค
ครับ
ตัวเต็งเหลืออีก
6 9 660พี่660 660ครับ
142ครับ142
มันวนรอบสองแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
142ครับ142
ไปเลยไปเลย
ใครรับซ้ำใครรับซ้ำ100,000นะใครรับซ้ำนี่โดน100,000นะ
ไอ้230มานี่นี่230มานี่
สำหรับวิจัยนุกุลนารีละ
แถวพ่อแล้วครับ
มันมี RE
ได้แล้วได้แล้ว
RU มันมี RU ก่อนหน้าผมอะ
ครับ RU ครับหัวทองครับ
ไอเบียร์
อ๋อมี RE กับ RU
ไม่มีอะไรก็เรียกรูหน่อยนี่
เดี๋ยวรวมด้วยเจเรียกรวมให้ด้วย เลขอะไรเลขอะไร
มาทุกท่านตำรวจทุกคนเลยมารวมหน้าสอนอหน่อยเลย
แต่อะไรนะ
ทำไมวันนี้มีแต่คนใส่กั๊กวะเนี่ย ไอ้ไปกี้อยู่ไหนวะ
ส้มเต็มเลยสีส้มเต็มเลยว่ะ เฮ้ยพี่พ่อว่าปลดล็อกรถให้หน่อยจะไปกะลากลางเลย
ทำอะไร
ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดแป๊บเดียว
ไปเบิกนั่น
เอา
ไปเบิกดิใต้สอนอไปเบิกเอา ไอ้เหี้ยวิ่งไว้แค่นี้แล้วกูหลุดมึงก็300,000นะอ่ะไป
2ครับ262ครับพี่ เย้
พี่โนมพี่ไม่ใส่กรอบตำรวจเหรอพี่
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ในสติ๊กเกอร์พี่
ฮัลโหลพี่
ที่12ครับสติ๊กเกอร์ดี
อ๋อเหรอ
ที่12พี่
ไหนไปเอาข้าวยังกลับมาบนนั้น
ไม่ใส่
ขอ
มีอะไรที่ต้องการหรืออะไรไหม
ฮะพี่พูดว่าคำว่าต้องการเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็กูดูหลักแล้วกูก็ต้องมาดูรองบ้างดิต้องมาดู1.0บ้าง
พี่พูดอย่างนี้ก็ ต้องการเบรกของรถครับพี่
ไม่อย่างแรกเลยนะ พี่ set spike trap ควรเข้าพี่
คืออะไร spike trap
spike trap กดเมนูใช่ไหมพี่ กับที่ใช้ F8 อ่ะไอ page down แล้วกดไอ้น่ะกดเซตพิมพ์คำสั่งเซตอ่ะแล้วเพิ่มวัดระยะพี่ คืออันนั้นมันเหมาะพวกรถเร็วๆไงพี่ อันเนี้ยมันควรลง
แต่เขาไม่ร้องเหรอพี่
และ
แบบแค่นี้เขาก็ไอ้นี่แล้ว
ไม่ก็ควรเราก็ควรจะเล่นดักมาไงรถมันแรงเกิน400อ่ะ
แต่
400เลยเหรอ
จริงใช่
พี่
กบโชคอ่ะพี่
กบโชค400พี่
โตโยต้า
แต่แลมโบพอจี้ได้อยู่นะพี่
แลมโบพอไหว
เฟอร์ก็เร็วเหมือนกันนะเฟอร์
ไม่แลมโบมันเหมือน
ไม่แต่กบอ่ะ
มันเยอะ
กบมันสุดจริงกบมัน400เลยอ่ะ
พี่แจ้งว่ากระจกแลมโบ bug ด้วยพี่ยิงไม่ทะลุ
เขาแก้โมไอตอนนี้แลมโบเขาแก้
แล้วพี่แก้แล้ว
แก้แล้ว
แต่มันยังยิงไม่ทะลุนะ
เดี๋ยวขออีกเรื่องนึงพี่ วงเคอร์ฟิว
พี่จะเอาวงเคอร์ฟิวเข้ามาเหรอ
ผมอยากได้เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง อะไรนะเรื่องที่เรา
ต่อเนื่อง
ออกนอกเขตต่อเนื่องหรือยังอะไรเงี้ยผมอยากได้วงเคอร์ฟิวที่มันชัด เขาจะได้ไม่พูดถึงในจุดตรงนั้นพี่ว่า
คือตอนนี้เรามีเคอร์ฟิวป่ะ
มันมีอยู่ในเมนูพี่แต่มันใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้พี่มันเปิดแล้วมันจะเห็นแค่คนที่เปิดอ่ะ
มัน bug พี่
มัน bug
งั้นเอาเป็นสีแดงมาเลยไหม
มันเป็น
แต่ก็ดีนะพี่
ผมจะได้กำหนดระยะว่า วงเคอร์ฟิวควรกลางเท่าไหร่แล้วเนี้ยเขาจะได้รู้ว่าอันไหนคือต่อเนื่องอันไหนคือไม่ต่อเนื่อง
ตีเลเบลแล้วแบบออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่พี่ผมจะได้กลางถูก จะไม่ต้องมี damage ไม่ต้องคูณ damage อะไรก็ได้พี่แต่เอาแค่ว่าผมอยากได้แค่ว่ารู้ว่านี่คือแบบวงไฟนะออกนอกเขตนี่คืออันนี้ไม่ใช่ละ ผมอยากได้ประมาณนั้นตอนนี้
อินเดี๋ยว list หน่อยวงเคอร์ฟิว โอเคพูดไปดิ
แบบวงเคอร์ฟิวก็คือให้เห็นเป็นแบบเป็นม่านเหมือนวงฮาคิอะไรพี่แต่ว่า เราจะได้รู้ว่าวงเนี้ยอันเนี้ยคือวงที่ไฟนะถ้าออกนอกวง
อันนี้ก็คือวงเคอร์ฟิวเหมือนเมืองหลักอ่ะ
เหมือนเมืองหลักแต่ว่าไม่ต้องคูณ damage ไม่ต้องคูณ damage ก็ได้เราเอาแค่รู้ขอบเขตพอ ผมอยากได้แค่นั้น ผมจะได้กันปัญหาเรื่องแบบอุ๊ยนอกเขตต่อเนื่องอะไรยังไง ผมจะได้ให้อธิบายเขาถูกด้วยพี่
เคอร์ฟิวแล้ว
ลิสพี่
เคอร์ฟิว
ไปแท็บ
set spike
Set spike โอเค อันนี้คุยไปแล้ว เราไอ้คุยเมื่อวันก่อนวันที่เกิดประเด็นอะจำได้ไหม
รถไม่แรงแต่ขอเบรกก็ดีพี่จุดจิ้มตูดเขาเป็นว่าเล่นเลย
มีอะไรอีก
สักนิดนึงอะสักนิดนึง
อันนี้เบรก10 ล้อจริง
เราเหลืออะไรอีกอ่ะ
พอภาพไม่ตรงแล้วแบบสอยตูดเขาเป็นว่าเล่นเลยอะแบบปัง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 กระเด็น
ไอ้ภาพไม่ตรง
เอาที่สำคัญนะ
ไอ้ภาพไม่ตรงอ่ะมันเป็นกันทุกคนอยู่แล้ว
get พี่แต่แบบเบรกสักนิดนึงก็น่าดี
แต่ว่าตอนนี้
รถไม่ต้องแรง
ไล่เมื่อกี้แม่งยัง warp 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 เลยเฮียรถมันนะ
พี่เคผมเห็นตำรวจ warp อยู่2 คนแป๊บนึงนะพี่
รถกลัวไม่ warp หรอกแต่รถคนเล่นมัน warp
ผมเห็นคน
มีอะไรที่สำคัญอีกปะวะ
ระเบิดแก๊ส
ตอนนี้ระเบิดแก๊สมันชอบ bug พี่มันใช้แล้วมันอันนี้ปะ
มันจำเป็นต้องใช้ไหม
มันจะค้างในตัว
ระเบิดแก๊สมัน bug แต่ว่ามันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ย
ใช่
คือระเบิดแก๊สเนี่ยคือทุกครั้งที่ใช้เนี่ยถ้าค้ามันใช้ปุ๊บเนี่ย มันจะศูนย์มั่งไม่ก็หนึ่งมั่งมันแล้วแต่ดวงว่า
อย่าลืมนะว่าเรามีรถน้ำคือเรายังไม่ได้จำกัดถูกไหม
รถน้ำเราไม่ได้จำกัดตอนเนี้ยคือผมดูตามสถานการณ์อย่างเดียวคนถือรถน้ำอ่ะ
ใช่รถน้ำมันแก๊สคล้ายๆกันแหละแต่รถน้ำดีกว่าแก๊สมันเฉยๆ
ปกติยาพี่โนยากัน taser รถน้ำฉีดแล้วมันไม่ล้มป่ะเมืองหลักอ่ะ
ไม่ล้ม
ที่อ๋อไม่ล้มเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเคก็ได้อยู่ก็มากันทางนี้ก็โอเคอยู่งั้นสองเรื่องหลักๆเลยพี่ตอนเนี้ยวงเคอร์ฟิวกับ spike ถ้าจะให้เวเล่นให้มันมากกว่านี้พี่
แล้วหมอล่ะมีอะไรไหมพอรู้ไหมจะได้ไม่ต้องไปถามมัน
ของหมอตอนนี้เขาแก้นี่ไปหมดแล้วนี่เรื่องชุบซุปเปอร์แล้วมัน cancel ได้เขาก็ happy กันอยู่นะตอนนี้
หมอตอนนี้เหมือนจะยังพี่แต่น่าจะเป็นเรื่องภายในมากกว่า
ตอนนี้ภายในอ่ะหมอจิ๊บจัดการแล้วแล้วมันเริ่มดีขึ้นตอนนี้มันดีขึ้นละให้หมอเขาจัดการภายในกันก่อนพี่
แล้วส่วน TC อ่ะ
TC ตอนนี้ยัง
ไม่น่ามีปัญหาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
กูหายป่วยแล้วไงกูกลับมากูก็ต้องมานั่งไล่ดูไงว่ามีปัญหาอะไรจะได้แก้จะได้เล่น
ว่าหลักๆก็คือตอนนี้อยู่ที่ตำรวจ
พี่ผมอยากปรึกษาเรื่องหนึ่ง
ว่า
เรื่องที่เขาคือผมอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆนะว่าบางอย่างอ่ะตำรวจบางคนอ่ะอาจจะใช้อารมณ์มากมากเกินไปเหมือนผมคือที่เนี่ยด้วยความที่มันสร้างผมสร้างมาด้วยความดิบเถื่อนอ่ะพี่
เข้าใจ
แล้วผมวางระบบไว้หมดอ่ะแล้วมันกลายเป็นผมเหมือนให้ท้ายพวกเขาอ่ะแล้วพวกเขาดันเกินเขาเรียกอะไร
เหลื
องอำนาจอ่ะอันเนี้ยผมควรจะอิงจากเมืองหลักให้เยอะขึ้นหรือว่าผมควรจะคงเสน่ห์อันนี้ไว้อยู่
ก็มีความน่ากลัวดีนะพี่
ก็ ก็เอาให้มันเหมาะสมอะ
คือตอนเนี้ยผมอ่ะโดนบางคนคือมันมีแก๊งบางแก๊งอ่ะคือเขาก็มองว่าเหมือนแบบเล่นมันไม่เล่นไม่สนุกแล้วเหมือนพี่เหมือนอารมณ์เหมือน feel แบบเหมือนสงครามที่เมืองหลักเลยอะ
อ่า
ว่าตำรวจเองเหมือนจะแบบ ทำไมตำรวจทำแบบนี้กับเขาทำไมไม่ทำกับฝั่งนู้นเลยแต่จริงๆมันไม่เกี่ยวพี่มันอยู่ที่เขาพูดมากกว่าว่าเขาจะขอให้ช่วยหรือไม่ขอให้ช่วยมากกว่า
ก็นั่นแหละเราก็ประเมินสิ
เรื่องเนี้ย
ว่าเขาเป็นยังไง เราจะเพิ่มให้เขาได้ลดลงกันได้แค่ไหนเราประเมินได้อยู่แล้วนี่ ถูกปะล่ะ หรือเราจะเอามาตรฐานไปเลย เราก็วิเคราะห์
ผม คือเขาอ่ะฝั่งเขาอะอยากได้มาตรฐานแต่ฝั่งผมอ่ะมองว่า เสน่ห์ของมัน 1.0 มันเริ่มต้นมาจากจุดนี้แล้วอ่ะพี่มัน
เหมือนเขาอยากได้ตายตัวอย่างเงี้ยแบบจับคดีนี้เท่านี้เป๊ะๆไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีตัดสินใจไม่มีดุลพินิจเลย
งั้น งั้นเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียกเลย เรียกประชุมเลย
ส่วนตัวผมว่า
เรียกแก๊งมาเลยมาพูดคุย
เราเล่นให้มันเป็นแบบว่า
คือ ผมแค่กลัวตำรวจมัน
ตามเวเล่นดีกว่า
คือพี่
กลัวตำรวจเป็นหุ่นยนต์อ่ะ
อย่างนี้ดีกว่าพี่ ตอนวอเกาะ หลังวอบ้าน มันหรือก่อนวอบ้านเนี่ยมันจะมีประชุมกับแก๊งอยู่แล้วนี่เห็นทีซีเขาว่าจะประชุมกันอยู่
ไอ้วอลบ้านพรุ่งนี้ป้าทีซีถูกไหม เทสวอลบ้านอะ
น่าจะ test วอบ้านพรุ่งนี้ แต่ นั่นแหละพี่ผมเลยเห็นทีซีเขาจะเรียกรวมแก๊งทุกแก๊งมาคุยเพื่อปรับอยู่ ผมเลยว่าผมจะอยากจะเสนอตัวเองเข้าไปว่าเออ
เอส
เออนี่ไงทีซีมาพอดีเลย
เราลองเข้าไปคุยด้วย
เอสเอส
พรุ่งนี้กี่โมงทีซี เรียกประชุม
ประชุมแก๊งประชุมไปแล้วครับเมื่อวานวันเมื่อวานก่อนครับ
อ้าว ไม่ทันละ
ไปแล้วเหรอ
ครับที่ประชุมไป
ไอ้ก็เอาง่ายๆหมาแก่เดี๋ยวรอจบอะไรอะอะไรจบเสร็จก็เรียกหัวหน้าแก๊งอะไรมาคุยปรับความเข้าใจง่ายกว่า
ไอ้นิว ไอ้นิว
เอาอย่างนี้ก็ได้พี่เคเดี๋ยวถ้า
ให้ทีซีเรียกเอาถ้าเวลาจบอะ
สตอรี่มันแบบมันไม่มีแล้วอ่ะเป็นวันว่างๆอ่ะเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมเรียกให้อีกทีหนึ่งก็ได้ครับพี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ได้ได้
แล้วมึงสะกิดกูก็ได้ไอเคมึงสะกิดกูข้างนอกก็ได้
งั้นเดี๋ยว ได้เลยพี่ได้ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวกูเข้ามาจะได้ช่วย หาแนวทางอันนี้กัน
ได้พี่ได้ได้ คือผมก็อยากให้พวกเขาเล่นได้แบบสบายใจอะพี่อันนี้ผมพูดตรงๆเลย
ใช่ใช่เผื่อเขาแบบ มีติดค้างอะไร อยากจะพูดอะไรแต่แบบ ไม่ยากไม่กล้าพูดหรืออะไรเงี้ย
คือ คือเขาอะติดเกรงใจบางอย่างกับผมอยู่แต่ผมอะบอกว่าเอ้ยพูดมาเรารับฟังอยู่แล้ว เพราะเราจะได้ปรับถูกแต่ตอนเนี้ยคือผมก็ต้องมองฝั่งน้องผมด้วยว่า น้องเขา รับได้หรือเปล่า เพราะเสน่ห์ของมันเริ่มต้นมันต้องนานแล้วไงพี่
อ่าถูกถูก
มันจะครึ่งปีแล้วอ่ะ
เออมันจะดิบเถื่อนอ่ะเข้าใจเราทำมา
ผมก็เลยแบบอ่ะผมก็ต้องลองชั่งน้ำหนักทั้งสองฝั่งดูว่าเอ้ยมันยังไงอะพี่เข้าใจปะ
แยกหน้าโรงพยาบาลวัยรุ่นตีกันครับ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวผมเห็นด้วยนะเดี๋ยวเราเรียกคุยเออผมก็น่าจะคงต้องเรียกคุยกัน
พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ไหม
หลังจบไหมพี่หลังจบ story ไหมพี่
ออกมาอีกแล้วพี่
อ๋อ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 โอเคเออเอาไอเฮียไปไปไป
ออกมาอีกแล้ว
ขอตรงหน้าเลย
ไปไป อ่ะอ่ะ